ตอนนี้ผมอยู่ที่ Night life City แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการคราฟตู้เซฟกันนะครับผมกุญแจตู้เซฟนะครับเป็นอุปกรณ์จำเป็นมากๆสำหรับในการดำรงชีวิตในเมืองนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการคราฟเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ rate นะครับ rate ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ไปหาของมาเตรียมของมาเตรียมเงินมานะครับมาคราฟแค่นั้นเองนะไปดูของกันดีกว่านะครับของนะครับอุปกรณ์ในการตีนะครับก็มีแค่แท่งทองนะครับแท่งทองแดงนะครับแล้วก็เงินแล้วก็เพชรนะครับแล้วก็รวมไปถึงไม้แล้วก็เหล็กนะครับซึ่งมีจำนวนที่แบบน้อยมากๆนะครับแล้วก็เงินอีกแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอาง่ายคือทุกคนเนี่ยฟาร์มประมาณสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคือรอบเมืองเลยนะครับรอบเมืองคุณก็สามารถมาตีกุญแจตู้เซฟแล้วก็เงินไม่เพียงพอแล้วนะครับ โอ้ยไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผม เตรียมของเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาตีกันดีกว่านะครับผมเอาละครับจากที่ผมไปแอบไปฟาร์มมานะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็คือของครบแล้วนะฮะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาตีกันดีกว่านะครับ rate ติดร้อยยังไงก็ได้นะครับผมเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆผมเอาง่ายคือใช้เวลา เอาง่ายวันเดียวก็ได้แล้วอ่ะอืมไม่ถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำคุณก็ได้ตู้เซฟแล้วครับนี่ได้ละนะครับปะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้เซฟกันดีกว่านะว่า ของตู้เซฟในที่นี่เนี่ยจะใช้เป็นของอะไรนะครับ ว้าวและนี่นี่นะครับก็คือว่าจะใช้เป็นตู้เซฟของ NC นะครับกระเป๋าก็เป็นของ NC นะคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าไหลลื่นนะครับกระเป๋าเวอร์ชันนี้แน่นอนว่าโอ้โหบอกไว้เลยนะครับเฟี้ยวฟ้าว แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะเอาไว้สำหรับในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอะไรอีกนะครับก็คอยติดตามรับชมกันละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปแล้วจริงๆนะครับถ้าหากว่าใครที่อยากจะ เข้ามาสนุกด้วยกันนะครับก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับแน่นอนว่ามีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะมีนายกดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอตำรวจนะครับ ทุกคน นิสัยดีกันทุกคนเลยนะครับตอนนี้ก็จะมีสองแก๊งแล้วนะครับทุกคนครับที่อยู่ในเมืองนะครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครอยากสนุกด้วยกันนะครับเข้ามากันได้เลยเยอะๆนะมากันแบบเยอะๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ